สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเริ่มต้น เลี้ยง นะคะบัวหิมะ นมนะคะ หรือว่าคีเฟอร์นมนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าคีเฟอร์ที่ได้รับจากร้านใบบัวเนี่ย จะมีประมาณ 8 กรัม ซึ่งก็คือประมาณนี้นะคะ 1 ช้อน ซึ่ง 1 ช้อนเนี้ยไม่ได้น้อยนะคะ ก็คือมันกำลังพอดีสำหรับการดื่ม แล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดื่มวันต่อวันนะมันก็จะสะดวก สมมุติว่าคุณลูกค้าดื่มประมาณ 1 แก้วนี้นะก็เพียงพอสำหรับตอน 1 วันแล้วนะคะ อันนี้ก็คือการเตรียมเบื้องต้นนะคะ ก็คือสิ่งที่เตรียมแจ้งไปในคู่มือให้กับลูกค้าก็คือ โถแก้วนะคะ โถแก้วอาจจะต่ำกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือว่าปากใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรได้หมดนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็จะมี ตัวนมนะ อันนี้ทางร้านจะ ให้ความสะดวกกับคุณลูกค้านิดนึง ก็คือถ้ากรณีที่เราไม่ได้ซื้อนม พาสเจอไรส์นะคะเราสามารถใช้นมที่เป็นนมกล่องนะคะ เป็นนมโค 100% นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าบางทีอาจจะไม่ได้มีการไปซื้อต่อเนื่องนะคะ เราก็สามารถซื้อมาเก็บแล้วก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็นมเนี่ยเราจะเทไว้แล้วนะคะปกติเราจะแจ้งไป อาจจะ 250 300 นะ หรือแม้กระทั่ง ถ้าเราอยากดื่มเยอะๆนะก็ไม่เป็นไรก็เพิ่มปริมาณได้เลยนะคะ แต่อันนี้จะ ชี้ให้ดูว่า ทางร้านเนี่ยเตรียมให้ดูแล้วว่าอันนี้เราชั่งง่ายๆเลยก็คือ เตรียมไว้เลย 250 ml หรือทางคุณลูกค้าจะเตรียมไว้ 1 กล่อง 200 ml ก็ได้นะคะ แต่นี้เราจะทำให้เห็นในวิธีการ 250 ซึ่งมันก็จะสะดวกถ้าเกิดว่าคนต้องการดื่มปริมาณ มากนะในระดับหนึ่งนะคะก็ประมาณนี้ก็น่าจะกำลังดีนะคะ ก็มีสิ่งที่เตรียมก็คือโถแก้วสะอาด แห้งสนิทแล้วก็ล้างด้วยน้ำโดยไม่ใช้คลอรีนนะคะ ก็จะเป็นน้ำกลั่นน้ำต้มแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็นมตามที่แจ้งไว้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราจะไม่ใช้วัสดุที่เขา เป็นการรู้กันว่าเป็นสแตนเลสนะคะ อาจจะมีปฏิกิริยา ซึ่งอันนี้เขาก็เลี่ยงกันนะคะในกระบวนการเลี้ยงนะคะแล้วก็ตัวกรอง ซึ่งอันนี้ดิฉันกรองแล้วนะคะ ใช้กรองวันต่อวัน ทีนี้เบื้องต้นเลยนะคะ จะได้รับตัวคีเฟอร์ไป 1 ช้อนนะ 1 ช้อนชาคือปริมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เมื่อได้รับนมคีเฟอร์ไปแล้วนะคะ จะทำการล้างด้วยนมนะคะ เอามากรองด้วยนม ประมาณนี้นะคะสมมุติว่าได้รับไป1ประมาณนี้นะคะ เราอาจจะเทนมเข้าไปล้าง นะคะล้างสักนิดนึงตรงนี้ได้เลย แล้วก็นมที่หล่อไปก็สามารถที่จะกรองทิ้งออกไปหรือใช้ดื่มหรือทาหน้าได้หมดนะคะ ก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ อาจจะใช้ทาหน้า มาร์กหน้าก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้วิธีการล้างน้ำผ่านนมเฉยๆนะคะ อันนี้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะนำคีเฟอร์ที่ได้และรับไปเนี่ยนะคะ เอาลงไปในโถกรองเลยนะคะ โถเลี้ยงเลยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็1ช้อนตามนี้นะคะ จากนั้น นะคะ ปริมาณนมที่เราเตรียมไว้ 250 ml หรือถ้าเราต้องการดื่มเข้มข้น 200 ml ก็ได้นะคะ ประมาณ 1 กล่องพอดีนะคะ อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกให้ลูกค้าคุณลูกค้า แต่ว่าให้ดีนะคะ ควรจะใช้พาสเจอร์ไลซ์นะคะ เพราะว่ากรณีที่คุณลูกค้าไม่มีนมนะคะ ก็อาจจะซื้อนมมาเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วดื่มได้ทุกวันนะคะ เราก็เทลงไปเลยนะคะ เทลงไป ในขวดนะคะ โอเค จากนั้นเราก็อาจจะคนนะคะ คนเขาหน่อยนะคะ คนเบาๆนะคะ ไม่ต้องคนแรงนะคะ แล้วก็นะคะ เราก็ทำการนำผ้านะคะ ผ้าเนี่ยจะเป็น ผ้ากระดาษนะคะ หนาๆ ทิชชู่ หรือเป็นผ้าขาวบาง2ทับนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าดิฉันจะใช้ผ้าอันนี้นะคะ คลุมปิด นะคะ ซึ่งพอจะทำให้อากาศระบายนะคะ ถ้ายิ่งช่วงหน้าร้อนก็ดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนิดนึงนะคะ ปริมาณของตัวคีเฟอร์จะขยายหรือไม่ขยายเนี่ยต้องอยู่ที่อุณหภูมิห้องด้วยนะคะ ว่าเอ๊ะอุณหภูมิห้องเราร้อนไปไหมนะคะ โดยปกติก็จะเป็นอุณหภูมิห้องปกตินะคะ ถ้าหน้าร้อนเราอาจจะผ่อนให้ออกซิเจนหรืออากาศมันถ่ายเทเข้าไป มากขึ้นหน่อยนะคะ อาจจะใช้ผ้าที่บางลงก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าผ้าขาวบางก็แนะนำว่าน่าจะ2ทับนะคะ ในกรณีที่อุณหภูมิ ของเราเริ่มเย็นในช่วงนี้ที่ฝนตกนะคะ ทีนี้เราก็มัดโดยใช้หนังยางนี่แหละนะคะ ปิดที่ฝา นะคะทำให้ตึงแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บเข้า ในตู้มืดนะคะ หรือว่าคลุมด้วยถุงแล้วแต่เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพรุ่งนี้นะคะว่าทางหลังจากนี้แล้วเนี่ยน้องจะดื่มหรือกินนมได้ขนาดไหนนะคะโอเค ขอบคุณนะคะ การชมสำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะคะ หลังจาก 24 ชั่วโมง ก็คือ 24 ชั่วโมง 1 วันแล้วในการเลี้ยงหมักในการทำครั้งนี้ให้ดูนะคะ